สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิว ตู้คอนเทนเนอร์ร้านกาแฟที่จัดเป็นโปรโมชั่นในหน้าแรกของเว็บไซต์ ที่ทางลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามกันมาว่าตู้คอนเทนเนอร์ร้านกาแฟเป็นรุ่นไหนที่ขายดีดีแล้ว ขายไวแล้วก็นำไปใช้เป็นร้านกาแฟ ที่ง่ายสะดวกแล้วก็โปร่งโปร่งก็ผมขออนุญาตพามาดูตู้ใบนี้เลยนะครับ คือตู้ใบนี้ทางลูกค้าสั่งทำส่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ รายละเอียดของตัวตู้เนี่ย นะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาดอย่างที่เห็นครับ ยี่สิบ ฟุต กว้าง สองเมตรสี่สิบสี่ ยาว หก เมตร สูง สองเมตรหกสิบ เซน อ่าแล้วก็ขัด ภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกเนี่ยขัดสนิมแล้วก็พ่นสีรองพื้นและพ่นสีจริงของ ที โอ เอ Clifton อย่างตัวนี้เป็น จี หนึ่งเจ็ดแปด อ่าอย่างที่เห็นครับ ส่วนด้านหน้าด้าน หก เมตร จะมี ประตูกระจกบานเลื่อนขนาด หนึ่งเมตรเก้าสิบ สูง สอง เมตร แล้วก็หน้าต่างเป็นบานฟิก ขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสิบครับ อย่างที่เห็นในภาพ อันนี้คือด้านหน้าด้าน หก เมตรก่อนครับ ก็ทำสีเรียบร้อยสามารถสั่งสีระบุสีได้ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถดัดแปลงได้ครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างตรงนี้คือด้าน สองเมตรสี่สิบสี่ ของด้านตู้ก็จะมี ระบบไฟฟ้า มี power plug ตัวผู้ตัวเมีย แบบกันน้ำ สายกราวและแท่งกราว อย่างที่เห็นในตัวตู้นี่ครับ อันนี้เราต่อ test ไฟเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านหลังจะมีพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบ ทั้งภายในภายนอกเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นทึบ ตามแบบของโปรโมชั่น นี่คือด้าน หก เมตรด้านหลัง ในส่วนของด้านข้าง สองเมตรสี่สิบสี่ ด้านข้างก็เป็นฝาประตูตู้เดิม ตัวนี้ยังสามารถเปิดได้ตามปกติครับ เผื่อโหลดสินค้าที่ใหญ่เข้า เผื่อจะดัดแปลงเพิ่มเติมเป็นตัว terrace ออกมา เดี๋ยวผมเปิดให้ดูยังไม่ล็อก นี่คือในส่วนของ ตัวตู้ ภายนอก สีส้มแดงออกสวยสดใสครับ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างครับ ในส่วนของภายในนี่ผมพาเข้าด้านข้างเลยครับ มาเริ่มกันที่ของ ระบบไฟฟ้ากันก่อน ระบบไฟฟ้าครับนี่เปิดไฟแล้ว จะเข้ามาที่ตู้ควบคุม main circuit หกสิบสาม circuit สามสิบสอง ยี่สิบ และ สิบหก เป็นของช้างครับ พัดลมดูดอากาศครับตอนนี้ แปด นิ้วแบบมีฝาครอบ แล้วก็หลอดไฟเป็น แอล อี ดี ที แปด Philips ยี่สิบ วัตต์จำนวน สอง ชุด สวิตช์เปิดปิดเป็นของ Panasonic ปลั๊กคู่กาวเป็นของ Panasonic สายไฟเดินในท่อใช้ของ Yazaki ตำแหน่งของชุดปลั๊กสวิตช์ต่างๆ สามารถระบุได้อย่างใบนี้จะมีปลั๊กคู่กาวสองชุดตรงนี้ครับ นี่หนึ่งชุด ในส่วนของภายในก็ทำเป็นสีขาวของ ที โอ เอ จี ศูนย์ศูนย์เจ็ด Clifton ก็สามารถระบุสีภายในภายนอกได้หมดครับ ในส่วนของพื้นจะเป็นสมาร์ทบอร์ดที่พื้นเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนาสองมิลของแมส นี่คือประตูกระจกบานเลื่อนก็สลับได้ทั้งสองฝั่ง นี่ผมสลับ หน้าต่างเป็นบาน fix ครับ กรอบอลูมิเนียมเป็นสีอบขาวทั้งหมดครับ ผมจะมาแพนดูภายนอกอีกรอบ นี่คือภายนอกอีกรอบครับ นี่ก็รายละเอียดต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความต้องการของทางลูกค้า อย่างเช่นจะให้ประตูหน้าต่างไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง หรือจะเปลี่ยนสีอลูมิเนียม เปลี่ยนสีของตัวพื้น สีตู้ก็ยังสามารถเปลี่ยนได้ตามปกติครับ ตัวนี้คือตู้คอนเทนเนอร์ร้านกาแฟ รายละเอียดก็สามารถเพิ่มเติมได้อย่างลูกค้าบางท่านก็จะเพิ่มเป็นตัว terrace เป็นชุดหลังคาด้านหน้า ชุดหลังคาด้านบน หรือจะเป็นพ่นโฟมบุฉนวนกันความร้อนอีกที หรือก็อาจจะตัดขอบสีต่างๆได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไงตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยทำได้ค่อนข้างหลากหลาย อย่างที่ผมแจ้งไป เราสามารถที่จะทำสีต่างๆ หรือเปลี่ยนสีต่างๆได้ครับ ในส่วนของตัวราคาก็ตอนนี้จัดรายการอยู่ในหน้าแรกของเว็บไซต์ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ Official at sign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ